ถุนายน 2568 นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอแปลง จังหวัดระยองนะครับ วันหยุด ก็ฝนตกครับวันนี้บรรยากาศ ตอนแรกจะพาไปดูกบ ก็จะถอนหญ้าแล้วแต่ตัดแต่ง สวนหน้าบ้านสักนิดนึง แต่ว่าฝนตกนะครับ เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน อันนี้ใครสนใจครับมอไซค์นี่ครับคาวาซากิ อันนี้ 15,000อันนี้ 32,000นะครับ อันนี้2 คัน พร้อมปล่อยครับ KR 25 KL KX KL 150 32,000นะครับ ใครสนใจ ตอนนี้ผ่านกฎแล้วนะครับ Super Thanks สมาชิก เพื่อนๆใน YouTube ที่สนับสนุนก็ขอบคุณมากนะครับ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเที่ยงวันแล้ว ฝนตกนะครับ เราจะพาไปดูหน่อย บรรยากาศทำคอนเทนต์ฝนตกนะ มาดูองุ่นนะครับองุ่นช่อนี้ นะครับ มีองุ่นด้วยนะ ออกหลายช่ออยู่ เอาละครับฝนตก มีหลายช่ออยู่นะครับ ทักทายกันได้ครับวันเสาร์วันหยุดนะครับ อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ก็ภารกิจวันนี้ซักผ้าเรียบร้อยแล้ว พ่อบ้านนะครับซักผ้า อันนี้ครบ1 ปีพอดีรถยนต์ของเรา คู่ใจออกเดินทางนะครับ นี่โตโยต้า รีโว รีรันเนอร์ นะครับ นี่ผมแต่งจากร้านที่โคราชศูนย์โคราชนะครับ คนลำปางไปซื้อรถโคราชพอดี ปีที่แล้วนะครับ ไป แล้วไปใจเกียร์น้องเลิกกับแฟนพอดีแฟนเขาติดบาคาร่า เสียเงินไปประมาณ5-6 แสน เงินในบัญชีเกลี้ยง ก็เลยไปเลิกกัน ไปผ่านศูนย์ โตโยต้าโคราชนะครับ ก็เลยเห็น ผ่านนะเห็นเขารถมันสวยก็เลยเข้าไปดูรีวิวอ้อแต่งแบบไม่เหมือนใครเลย นะครับ ก็ได้ออกมาแบบนี้ นะครับ เขาจะยกสูงนะตรงนี้ให้ดู จะยกสูง หน้า3 นิ้วหลัง2 นิ้วนะครับมีบาร์ให้ สไตล์ออฟโรดนะครับเวลาไปเที่ยว ลงหลุมนี่ไม่น่าไม่มีกลัวเลยครับ ที่จบ ครับ ก็ครบ1 ปีพอดีเลยรถประมาณเดือนนี้แหละประมาณเดือนมิถุนาละ ประมาณ28 มิถุนามั้ง27 28 มิถุนาครบ1 ปีพอดี ก็วิ่งประมาณ15,000 โลนะครับส่วนมากกลับลำปางมากแล้วก็ไปออกแคมปิ้งกัน เราออฟโรดไปนะครับสบายสบาย เข้ามาทักทายนะครับให้ หัวใจก็ได้หรือ สมัครเป็นสมาชิก ก็ได้นะครับเพื่อสนับสนุน ค่าน้ำมันรถ นะครับ ค่านำรถค่าเดินทางเดี๋ยว จะไปถ่าย ทำวิว ตกปลาหรือวิวท่องเที่ยวให้นะครับหลายๆที่ ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้เที่ยง19 นาทีกินข้าว กันหรือยังครับ เดี๋ยว ผมเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวรถคันนี้ให้ครบ1 ปีให้ดูนะครับ Toyota Vivo นะ ก็ราคาดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับ ผ่อนประมาณ4 ปีผมผ่อนนะดอกเบี้ยประมาณ 30,000 กว่าบาทอะ ตกเดือนละปีละ 8,000 กว่าบาทต่อรองสุดๆเพราะเราดาวสูง นะครับ ก็ขอบยางก็18นะครับเพราะเราผลิตยางแต่ยางมันจะกินน้ำมันนิดนึงเพราะอะไร เราดูดอกนะครับ มันมีลิฟกับล็อบนะภาษายางเราเนี่ยอันนี้ดอกอย่างเงี้ย มันต้านลม แต่ว่าเกาะถนนถ้าถนนลูกรังก็ค่อนข้างดีนิดนึง นะครับแต่ว่าเรา เมืองไทยก็ เป็นหลุมเราไม่มีปัญหาครับรับได้ ก็ค่อยๆไปกดปุ่มอีโคเอาจะได้ประหยัดน้ำมันเนาะ ประมาณนี้ ก็บรรยากาศฝนตกนะครับที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่ตกหนักแล้วเนี่ย เกือบ10 นาทีละ ถือว่า อยาก สนับสนุนค่า Super Thanks กับ ซุปเปอร์สมาชิกได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำยูทูบเบอร์นะครับผมทำสดๆนะครับไม่มีอะไร สดๆไปเลยเนี่ยบรรยากาศตอนแรกว่าจะดายหญ้าวันนี้ภารกิจ ดายหญ้า นี่ก็มอไซค์นะครับอันนี้นานแล้วอันนี้เคสอาร์ที่ผมบอกเป็นวิศวกรมาก่อนก็คือรุ่นนี้แหละ ที่ดีไซน์ engine นะครับอยู่ไลน์ engine เครื่องนี้ด้วย อันนี้150 cc JX KL 150 KX 150นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ปลดประจำการนะครับ พอดีเอาไปส่วนมากเอาไปหนองปลาไหลไปวิ่ง นะครับสองตัวนี้อยู่คาวา ซื้อส่วนของพนักงานดอกเบี้ยมันถูกนะครับดอกเบี้ยนิดเดียวเมื่อก่อนเป็นพนักงานนะ อันนี้ลด50ประมาณลดเหลือ 30,000 กว่าบาทจาก 50,000 อ่ะ ซื้อในนามพนักงานนะ นี่ของแฟนซื้อเพราะแฟนอยู่คาวาเหมือนกัน แต่ผมลาออกแล้ว นะครับ ก็มาต่อ จะไม่ถ่ายเห็นด้านหลังเนาะดีโก้เนาะ สูงนะครับสูง พอดีฝนมันตก บาร์ก็จะมีด้านหลัง ให้ดูด้านหลัง นะฮะ ติดฟิล์มก็สวยๆนะครับ อีกคันก็16 ปีคันนี้โตโยต้าส่วนมากผมจะใช้โตโยต้าเป็นหลักนะครับกับ Honda รถตลาด ใครชอบก็ให้กำลังใจ ให้ดาวนะครับได้นะครับ ส่งสติกเกอร์มานะครับ ประมาณนี้อันนี้คันเก่า16 ปีแล้วคันนี้ อันนี้เอาไว้ทำงานนะครับไปกับโรงงาน คนนี้ที่ว่า มีพี่ๆคน เจแปนนะครับเข้ามาดูคนนี้ชื่อว่า ก็คนนี้ชื่อว่าตอนบ่ายนะตอนเที่ยงตอนบ่าย ถ้าคมบางว่าก็ตอนเย็น evening นะ อันนี้ lunch time บรรยากาศครับฝนตกนะครับที่ประเทศไทยนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง บรรยากาศ เดี๋ยวว่าจะแต่งสวนเท่าหน่อยไม่ได้มีเวลาแต่งเลยฝนตกก่อน เพราะว่าภารกิจนี้คือซักผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว คาวาซากิ คันเขียว 32,000นะครับตั้งราคาไว้แล้วคัน น้ำเงิน 15,000นะครับใครสนใจ ปล่อยนะครับเดี๋ยวต่อทะเบียนให้ รถเยอะจัดต่อทะเบียนไม่ไหว นะครับ รถเยอะจัดต่อทะเบียนไม่ไหว สวัสดีครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับตอนเที่ยง นะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้ เลี้ยงกบข้างบ้าน นะครับเยอะแยะอุปกรณ์ไม้กวาด หาที่เก็บยังไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับแค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวขอไปทำภารกิจอย่างอื่นก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุด holiday ของเรานะครับ คนที่ทำงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ คนที่เดินทางก็ขอให้ขับขี่ได้ปลอดภัยนะครับ มาเป็นเพื่อนกัน มากดติดตามกันใน Facebook ใน YouTube นะครับแล้ว Facebook ด้วยใน YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะรู้ว่า แต่ละที่มี เพื่อนๆหรือผู้ติดตามมาเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ผู้ติดตามผมจาก 400 กว่าท่านเป็น 8,000 กว่าแล้ว หรือว่า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็ชีวิต มนุษย์คนหนึ่งนะครับ ที่เกิดที่ประเทศไทย นะครับ เป็นคนต่างจังหวัดจังหวัดลำปางนะครับ ก็มาทำงานที่ระยอง ออกจากบ้านมา 752 กิโลเมตรนะครับ มาถึงที่นี่ก็ตอนนี้มีบ้านมีรถ จากพนักงานวิศวกร ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการแผนกนะครับ จะอัปเกรดขึ้นมาก็อยู่ประมาณเกือบ 20 ปีละ อายุยังหนุ่มนะครับ ยังไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ